โอคบุตรสุขาสนิทไตยมังคัะนองวันนี้มนอดค่าโอคาคนในคันนองการต่างนะเปิเกินการเดินต่างนะพยายากเกินการเนต่างนะแย่จํมเกินการเดินต่างนะวยสมาเกินการต่างนะพยายามเกิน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 กดสอครับาต่างนะเปิดเกิน่าต่างนะพยาเกินการนตางนะแย่าจ่มเกินการเดินต่างนะพยายาเกินกานคดาต่าง เาไปได้คืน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 ขอสามครับงานต่างๆนับเปนเงินงานต่างๆนับเปนยากเงินงานต่างๆนับเป็นจำเงินงานต่างๆนับเป็นจำนาเงินงานต่างๆนับเป็นจำต่างเงินงานต่างๆนับเป็นจำเงิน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 ขอสี่ค <House> รับานต่างๆนับเป็นเจืนจะต่างๆนะบเป็นยากเจืนงานต่างๆนับเป็นจำเจอนงาต่างๆนับเป็นจำนาเจือนจะต่างๆนับเป็นจำนาเจืนจะต่างๆนับเป็น้กันเจืน เจ id ื่เจนเจนเจนเจื่อเส้าซาตตานาเปเสียงสซาตตานาเปแยกเสียงสาตตานาแพร่เกินเสืยอสซาตตานาพรจำนาเสื่อสซตตานาไพ่จำหนาเสื่มซาตตานาแพร่เงินเสื่อมเสื่อเสื่มเสืมเสื่ซเเสื่อมคอหาแงตตานาเป้ยืนแงตตานาพร่แยกยืนแงตตานาแพร่จำนยืนแงตตานาไพ่จำานนายืนงตตานาแพร่จำานายืนแงตตานาแพร่เกินยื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 นกอเจ็ดค่ะ ต่างๆนเตือนาต่างๆนับไปยกตือนาต่างๆนจำเตือนทาต่างๆนับจำนาตือนตต่างๆนับไปจำนาเตือนตาต่างๆนับไปได้กันเตือนตืนตือนเตืนตือนเตือนเตนขอแปดนอกท้าต่างๆนับไปเืนทต่างๆนไปยากเืนทาต่างๆนจำเตือนท้าต่างๆนับไปจำนาเือนทาต่างๆนับไปจำนาเตือนทาต่างๆนับไปได้กันเือนเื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 นขอเาขนอก นาเด้นต่างนาเปนเนื้อนาเดิตานายากเนืนาเดตางนาแว่จำเนื้นาเดินต่างนาแพจำนาเนื้นาเดนต่างนาจำเนื้อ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 เนื้เนื้อสบบาเดต่างนาแพเปือบาเดตางนายากเปือบาเดตานาแว่จำเปนบตานเดินตางนาพจนาเปือบาเดตางนาแพนจำเนื้อเปลือนเปือเปือนเปือนเปือนเปือบข้าหลวงข้อขาหนอข้อนึ่งข้า คืนเกินคินเกินเกินเกินขอสองครั้งคืนเกินคินเกินคินเกินขอตามลางเงิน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 ขอขอสี่ารัเจืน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 ขอห้าครั้งเสืนเสืนเสนเสืนเสืนเสืนขอหกครั้งเงิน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 ขอเจ็ดครั้ง ตืนตืนตืนตดนตนตนขอปด้าทนนนนนนเก้นอดเนิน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 ข้อสิบห้าปืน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 ขอขามมสงครายกออย่าไปลืมเท็กเ่ันพป่น้องด้านล่างขากคติด่มเนาอข้า คอลัมำบองใจงเนาะต้องตัดคำว่าทำไต่วิดีโอในขอน้าค่ะเหมือนส่งค่า